3 4 สวัสดีค่ะ พวกเรา Shining Star ค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะเมไมสีฟ้า Shining Star ค่ะ
สวัสดีค่ะ วินนี่สีเหลือง Shining Star ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปาร์ตี้สีเขียว Shining Star ค่ะ
สวัสดีค่ะอายาสีน้ำเงิน Shining Star ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพลวเล็กสีชมพู Shining Star ค่ะ
สวัสดีค่ะ ใบมิ้นสีแดง Shining Star ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอื้องสีเขียวมิ้น Shining Star ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยุ้ยสีชมพูซากุระพิงค์ Shining Star ค่ะ เย้
ก็สำหรับงานในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆ เพราะว่างานครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เหล่า idol EXCHANGE มาเพียงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในงานเนี่ยยังมี AF มาด้วยนี่ ซึ่งแบบว่าถือได้ว่า AF เนี่ยก็เป็นตำนานที่แบบอยู่คู่เรามาตั้งแต่เด็กเลยเนาะการที่ได้แบบว่าขึ้นเวทีร่วมกับเหล่า AF เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าประทับใจแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะสำหรับงานที่พวกเราเพิ่งขึ้นเวทีไปนะคะ พวกเราก็ได้ประกาศเปิดตัวรุ่น 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่อยากรู้จักกับพวกเขาไหมคะ ให้แนะนำตัวทีละคนเลยดีกว่า นี่ เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนเลย
สวัสดีค่ะ ฮานาโกะค่ะ
สวัสดีค่ะ ปันค่ะ
สวัสดีค่ะ สกายค่ะ
สวัสดีค่ะ แพลวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชุมพิงค่ะ
สวัสดีค่ะ ป๊อปอายค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำหวานค่ะ
สวัสดีค่ะ ตันหยงค่ะ สวัสดีค่ะ เรปุนค่ะ
พูดถึง ซิงเกิลที่ผ่านมาและที่จะออก
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้ปล่อยเพลงออกมาแล้วถึง 3 เพลงด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ Roller Coaster Shining Star แล้วก็ Shining Pass นั่นเองค่ะ แต่ว่าเร็วๆนี้ก็คือในงานนี้เลยนะคะ เราก็จะมี First Debut Stage ของพวกเราที่เป็นเพลง Splash นั่นเองค่ะ เรามา sample ให้ดูนิดนึงไหม
ได้ค่ะ
3 4 Splash Splash ชิกาบูมบูมอูลาลาลา นี่ค่ะบอกเลยนะคะว่ามันจะเป็นแนว summer เต้นเต้นสดใสอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชุดเนี่ยก็จะเป็นชุดใหม่ด้วย ก็สามารถติดตามชุดใหม่ของพวกเราแล้วก็เพลงใหม่ของพวกเราได้ในวันที่ 5 และ 6 กันยายนนี้นะคะ
ขอพร้อม MV ไหมครับ
MV นะคะบอกได้เลยว่าเร็วๆนี้ค่ะนี่ซึ่งเป็น MV ตัวแรกของพวกเราเลยด้วย ต้องติดตามกันให้ได้เลยนะคะ นี่
ฝากให้ติดตามโซเชียลมีเดีย
ตามผลงาน
ค่ะก็โซเชียลมีเดียนะคะ ก็จะมีเพจหลักนะคะ ชื่อเพจว่า Shining Star ค่ะของ Official นะคะ สามารถติดตาม member นะคะ โดยพูดชื่อสมาชิกนะคะ member เช่นแพลเล็กนะคะ แล้วก็ตามด้วย Shining Star ค่ะ Instagram ก็เช่นกันค่ะแพลเล็กจุด Shining Star ค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นเรายังมี YouTube ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะYouTube ช่อง Len Entertainment นะคะ มีอะไรไหม
Twitter ด้วย
Twitter ทวิต Twitter ก็จะมีบางสมาชิกบางคนนะคะ ที่มีนะคะ ก็จะเป็นชื่อแล้วก็ตามด้วย Shining Star ค่ะ ช่อง YouTube จะเป็น Len Entertainment เลยค่ะ
ก็สามารถไปติดตามดาวน์โหลดเพลงของพวกเราได้นะคะ ทาง JOOX Spotify แล้วก็ Apple Music ได้แล้วนะคะ ทั้ง 3 เพลงเลยค่ะ
วันนี้มาร้องเพลง AF ร้องเพลงอะไรครับ
อ๋อ AF นะคะ เราจะร้องในเดือนหน้าค่ะ ใช่ ก็ต้องติดตามกันดูนะคะว่าจะเป็นเพลงอะไรนะคะ
ชอบท่านไหนของ AF มากที่สุดไหม
โอ้เอาจริงๆ ชอบหลายท่านเลย
ชอบหลายเพลงด้วย
ใช่ ชอบหลายคนเลย
ลองบอกมาบ้าง
ก็ชอบพี่วิทย์ พี่ว่านอะไรอย่างงี้พี่พัชชาอุ้ยหลายคนเลยแบบรุ่นแบบรุ่นหนึ่งรุ่นสองเลยเนาะใช่
บ่งบอกอายุมากเลยอ่ะ
ใช่จูจูอย่าบอกเขาไปนะคะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ